กองเชียร์นะครับ
ครับ
คือกองเชียร์เนี่ยเป็นชุดสีขาวนะครับ
คัมภีร์ปิ่นทกูลอาลอนดาซิลวา มาลิกเอ็น
ตามมันต่อนะครับเกมในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับฟุตบอลไทยลีกดิวิชั่น1อ้าวมาลิกครับไปทำอะไรอย่างนั้นครับ โอ้โหใบเหลือง2เลยครับผู้ตัดสินนี่วิ่งควักมาแต่ไกลครับ10 คนครับมาลิกครับ โดนเหลือง2ครับแล้วก็ไปอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับทางด้านซ้ายอาดูยิงยัดมาเสาแรกปัดทิ้งแล้วซ้ำเรียบร้อยเลยครับซี่นะครับ เป็นคนยิงแรกในเกมนี้ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการร่วมเชียร์พัฒนา
ถ้าได้ 2-0 เนี่ยจะลดแรงกดดันเยอะมากวสันต์ครับเปิดเข้ามาแล้วมงตามน้ำซ้ำเรียบร้อยครับ2ประตูครับ ซันโวประตูขึ้นนำเติมมาที่อดุลแทงทะลุมาจังหวะที่คัมภีร์ยิงด้วยซ้ายโดนกว่าแล้วยิงไล่มา1ประตูต่อ2เอาแล้วครับ คัมภีร์ปิ่นตระกูลจังหวะแรกเนี่ยยิงแล้วโดนเสียบนะครับสุดท้ายยังมีเพื่อน